หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอนะครับ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับกำลังลำเลียงปลานะครับ ลำเลียงปลามาเพื่อจะปล่อยนะครับถวายบุญถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อนี่นะครับเนี่ย โอ้ นะครับใช้พลังงานครูบาอาจารย์เองเลยนะครับนี่ ทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมนะครับกำลังลำเลียงปลานะครับเพื่อให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้ปล่อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับเนี่ย ปลาดุกบ่เฮ้ยนี่เหรอ ปลาดุกนะครับนี่ เด้อนะครับแต่ว่าแท่นตรงที่จะปล่อยนั้นเจาะจงจริงๆนะครับ เด้อนะครับนี่ เด้อใครมาปล่อยปลาร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงตาขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ เด้อนะครับ โอ้บุญพิเศษนะครับวันนี้นะครับ โอ้ ปล่อยปลาเนาะโอ้ยพ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับ สาธุสาธุเอาขออนุญาตหน่อยเด้อขออนุญาตแทรกก่อนเด้อ โอ้ ฝั่งนี้เป็นญาติโยมนะครับนี่กำลังลำเลียงปลานะครับ ครูบาอาจารย์นะครับปลาดุกนะครับเนี่ย พระอาจารย์มหาชาคริตนะครับเรียนธรรมเก้าประโยคนะครับนาคหลวงรูปแรกของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมตตามาปล่อยปลากับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเอาเอาเรือมาให้บริการนี่บนเนาะปีนี้เนาะ เด้อนะครับ <laughs> กำลังหา กล้องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ คุณหมอมาตอนใดนี่เนาะนี่เนาะ มาแต่ว่านบ่นี่ นะครับเด้อนะครับ ญาติโยมนะครับกำลังลำเลียงปลามาให้พระเดชพระคุณหลวงตาปล่อยนะครับ ปีที่ผ่านมาก็มาปล่อยตรงนี้นะครับแต่ว่าบรรยากาศไม่เหมือนปีนี้นะครับ คนละปีกันนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับกำลังลำเลียงปลานะครับ จักจักถุงนี่เหรอขั้นนี่เหรอ
อันนี้สามร้อยครับ
สาม สามร้อย
อันนั้นสองร้อยครับ
ขั้นนี่สองร้อย นะครับคันหนึ่ง สามร้อยคันหนึ่งสองร้อยถุงนะครับ อ่า เด้อนะครับสงสัยพระเดชพระคุณหลวงตาจะไปทำ พิธีอยู่ด้านโน้นนะครับขออนุญาตไป ด้านโน้นก่อนนะครับ ขอแทรกก่อนเด้อขอแทรกก่อนเด้อ เด้อนะครับทางนี้ก็ลำเลียงปลาไปนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาจะได้ไปไหว้พระนะครับตรงที่มีพระประธานนะครับ เด้อ ญาติโยมทางบ้านก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับวันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับลูกศิษย์ลูกหาพร้อมจิตพร้อมใจนะครับปล่อยปลานะครับถวายบุญถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับอยู่เป็นล่มโพล่มไทร ของลูกศิษย์ลูกหาไปตราบนานแสนนานนะครับ นะครับวางกล้องไว้กับ หลวงพี่เสียงนะครับไม่รู้อยู่ในไหนแล้วนะครับเนี่ยปลายังนี่เฮ้นี่เฮ้
รวมครับทั้งปลาดุกทั้ง
ปลาดุกเนาะอู้ตัวโตเลยนะครับนี่
ตลาดคำเขื่อนแก้ว
ตลาดคำเขื่อนแก้วเนาะนำมาแต่ตลาดโดยตรงนะครับ
แย่งซื้อ
ตัวใหญ่เลยนะครับ
คนหนึ่งจะเอาไปปนอย่างเงี้ย
แย่ง
คนหนึ่งเอาไปปล่อย
แย่ง แย่งจากคนหนึ่งเสียไปปนที่คนหนึ่งเสียเอาไปปล่อยตี
ทะเลาะกัน
นะครับชิงกันมานะครับกว่าจะได้นะครับเนี่ย ปลาไหลบ่ ปลาไหลนะครับสาธุอนุโมทนาเอาขอไปหาพระเดชพระคุณหลวงตาก่อนเด้อนะครับ เด้อนะครับแย่งชีวิตเขามานะครับไม่ให้เขาตายนะครับ กำลังจะไปเป็นอาหารนะครับมีผู้มาช่วยชีวิตไปได้นะครับ เด้ออันนี้เป็นอานิสงส์พิเศษนะครับให้อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับให้ชีวิตนะครับ ข้าวน้ำก็สำคัญอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีชีวิตแล้วอย่างอื่นมันก็ไม่มีค่านะครับก็เลยเป็นอานิสงส์พิเศษนะครับ ไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่ากับชีวิตนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับกำลัง จะนำพาไหว้พระนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับ เอาขอหยุดการถ่าย วิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน